สวัสดีครับ ที่นี่ศูนย์มนต์พูนทรัพย์เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ผมสิพามาเบิ่งกุ้งเนาะครับเนาะ กุ้งที่เราเลี้ยงด้วยบ่อธรรมชาติเนาะครับเนาะ ว่าเมื่อคืนเราใส่ไว้ทั้งหมดหกมุ้งเนาะครับเนาะ ผมสิพามาเบิ่งว่ามันจะมีหลายส่ำใดเนาะครับ กุ้งเราเลี้ยงอยู่นี่ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ นี่ครับ เป็นบ่อธรรมชาติเนาะครับ เราเลี้ยงอยู่นี่หลายบ่ออยู่ครับ แต่ว่าเราสูบออกทำความสะอาดไปแล้วสี่บ่อครับ เพื่อจะลงใหม่เพราะว่าปลาช่อนเพิ่นลงเนาะครับเนาะ พี่น้องผู้ใดเลี้ยงกุ้งอยากเลี้ยงกุ้งฝอยเนาะครับ บ่อของพี่น้อง ถ้ามันบ่ขนาดใหญ่แนวนี้เนาะครับ เบิ่งครับ ที่บ่ออยู่หน้าบ้านผมนี่ครับ มันมีขนาดใหญ่ขนาดกว้าง ถ้าขนาดใหญ่ขนาดกว้างแนวนี้พี่น้องสามารถเลี้ยงกุ้งฝอยได้ร่วมกับปลาตัวอื่นได้อยู่ครับ แต่ว่าคำว่าได้ของผมนี่ก็หมายถึงว่ามันจะมีครับ มีน้อยมีหลายนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าปลาในบ่อเราจะหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ แต่ว่ามันมีได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นบ่อน้อยๆขนาดแปดคูณสิบสองจั่งซี้ พี่น้องต้องบ่ให้มีปลาแนวอื่นอยู่นำเลยเด้อครับเด้อ เพราะซั้นกุ้งเพิ่นจะบ่มีเลยเด้อครับ เพราะว่าปลาแนวอื่นจะกินเพิ่นหมดครับ ถ้าความกว้างความยาวเพิ่นได้แบบ กว้างๆแนวนี้เพิ่นอยู่ได้อยู่ครับ กุ้งก็เราเลี้ยงเราก็พอได้กินอยู่ครับ และถ้าสาเรา